ครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้เห็นใครเอ่ยมาที่บริเวณลานองค์ปู่นะครับ แมงทับภูนั่นเองสวัสดีครับ แมงทับภูกลับมาแล้วนะครับ FC ทุกท่าน อย่าลืมเข้ามาติดตามผลงานของแมงทับภูด้วยนะครับ
เฮ้ย
แมงทับภูกลับไปบ้านหลายวันเลยนะครับตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะครับ
โอ้โห เฮ้ย
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยแม่งเอาไงเนี่ย
ฮะ
ไปไหนมา
กลับบ้านสงกรานต์
โอ้โห ไม่ต้องกลัวคือ
มานี่หน่อย
โคหรืออะไร
เขาปกหน่อยเขาปกหน่อย
โอ้ยปลอดภัยปลอดภัย
แน่ใจนะ
เขาปกเขาปก
ตรวจแล้วตรวจ ATK แล้ว
มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
มาวันนี้เพิ่งจะมาถึงประมาณ
เมื่อกี้นี่เหรอ
ใช่
ยังหวังแอดในผิดได้ยังไง
ทำไมเราไม่เห็นวะ
แกเดินไปตรงสวนผักโน่น
แล้วมายังไงใครมาส่งเนี่ย
ก็มากับวิน
ฮะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ดู
วินอะไรวะ
ยังไม่ได้ขึ้น
มอไซค์
โอ้โหเห
ขี่วินมอไซค์มา
มาวินมอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอ
ขี่วินมอไซค์มาจากไหนวะมีด้วยเหรอวินมอไซค์
มาจากบขสน่ะ
มันมีด้วยเหรอ
ใส่
เหมาวินมอเตอร์ไซค์มาเลยครับแมงทับภู
เขาได้ยินเห็นแต่แท็กซี่
วิน
เขามาให้ด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรสมรทีวีนะคะ
เสีย700-800น่ะ
น้องแมงมา ขี่วินมอเตอร์ไซค์มาจากไหน
มา
บขส
ขี่วิน
จากสกล
บขส
มอไซค์
เลย
สกลนครเหรอ
ขี่วินมอไซค์มาจากสกลเลย
มี
เหมามาเท่าไหร่
ขี่แท็กซี่จะดีกว่าเนาะจะได้ไม่ร้อนเนาะ
800
โอ้โห
700-800นั่นแหละ
800
คนแรกที่
ทำไมไม่ขี่แท็กซี่
ทำไมไม่
ขี่วินมอไซค์มา
เหมาแท็กซี่มาเลย
ทำไมไม่โทรหาผมวันน่ะ
หมาที่ไหนผมไม่รู้
แท็กซี่ก็มี
อ๋อนะ
ใจร้อน
มาแล้วก็ไหว้ปูเลย
ไหว้ปู่ต้องไหว้
โอ้นั่งแท็กซี่จะสบายกว่าไม่ตากแดด
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆลำเลยไหม
โอ้โหไม่เคยเห็นมีใครนั่งแท็กซี่นั่งวินมาก่อน
นั่งมอไซค์มา เอาไหว้ปู่เป็นอันดับแรก
ทับปู มาถึงก็ไหว้ปูเลยนะ
แมงทับภูมาถึงก็ ไหว้องค์ปู่ก่อนเลยนะครับผม
เป็นคนแรกใช่ไหม
แต่แกนั่งมอไซค์มานี่แหละ มันไม่เคยมีใครนั่งมอไซค์ไกลขนาดนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แท็กซี่นะ เป็นกิโลเนี่ย โอ้หลายโลนะ80 กิโล
50
50 มาแล้ว มอไซค์ นั่งกันปวดตูดทีเดียวเลย
ก็เรื่อยๆนะเมื่อไหร่จะถึงนะครับเรื่อยก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เขาก็มีมิเตอร์ด้วยเหรอวินมอไซค์
ทำไมไม่เหมาพี่
อะไรนะ
ทำไมไม่โทรเรียกพี่500พี่ก็ไปแล้วเดี๋ยว
500นี่ก็ไปแล้วเนาะ
เออ500พี่ก็ไปรับแล้วแมงทับภูโอ้เสียตั้ง800เนาะแมงทับภูเนาะ
แมงทับภูมาแล้วนะ FC ห่างหายไปนานนะ กลับบ้านมาไปไหนสรุปไปไหนกลับบ้านนี่
กลับบ้าน
ไปเรียนขับรถ
ไปหัดขับรถ
ขับรถอีแตนอยู่
หัดขับรถอีแตนเห็นเจ้าบอกว่าไปเรียนขับรถอีแตน ไปกี่วันเนี่ยหายไปกี่วันเนี่ย
ฮะ
หายไปกี่วันเนี่ย
วันที่11 12 3 4 15 16 17 18 19
10 วัน
10 วัน
โอ้ไป10 วัน
เดี๋ยวไปไหว้ปู่กับตาก่อนเพราะว่าฝัน งูดำกัดมือ
ฮะฝันเหรอ
อ่า
ฝันเห็นงูดำ
ใช่
กั
กัดมือ
ดมือ เอาจัดไป
อืม
นะฮะเราก็ต้องไปไหว้ตรงโน้นก่อนเพราะว่าฝันเห็นงูดำไง
เดี๋ยว
เขาบอกว่างูเจ้าที่งูเจ้าที่อ่ะตัวเบลเลอร์เลยอ่ะตัว
มาถึงก็ไหว้
ปักเอฟเลยอ่ะ
ไปเอาขากล้องใครมาไว้มันใหญ่ยังเลยเนี่ย
อืม
กากล้องผม
โอ้แค่ขากล้องนี่ก็หนักประมาณ10 โลแล้ว
นี่ไงนี่ก็อยากเปลี่ยนเหมือนกันเลยเนี่ย
<laughs> นี่ไม่หนักกันเลยหรือไงเนี่ยขากล้องเนี่ย
ใช่นะครับ ปลอดภัยนะฮะ
ซื้อไปแล้วว่าต้องใช้
ยังกับขากล้องนักข่าวนะ FC
อืม
เขาถามว่าไปทำข่าวที่ไหนมา
ใครถาม
ใครเจอก็ถาม
อืม
ใครถามอ่ะ
ใครเจอก็ถามไปทำข่าวที่ไหนมา
อืม
อ๋อขากล้องนะ
อ่าฮะ
เห็นขากล้องแล้วเขานึกว่าเป็นผู้สื่อข่าวเลย
ไม่ใช่
มันเหมือนขากล้องนักข่าวเลยนะจริงๆมันใหญ่มากเลย
นะ
ต้องเอาเล็กกว่านี้หน่อยนึง
อ่าฮะ
นี่ช่อง เล็กๆเขาชอบใช้ขากล้องใหญ่ๆช่องใหญ่ๆเขาไม่ใช้อะไรเลย
อ้าวแม่ งขอ
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย
แมงตะพูหันหน้ามาหน่อย
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอปลุก
มีปก
มีโฟก
อืม
แมงทับภูมาแล้วในทีหายไปหลายวันนะครับ
รอด้วย
หายไป10 วันนะครับ
ไป10
เที่ยว
ไป
วัน
ไปเที่ยวบ้าน
10 วัน
ไปเที่ยวสงกรานต์ที่บ้าน 10 วันครับ
ป้าได้นะ
ขี่วินมอไซค์มา
ขากลับขี่วินมอเตอร์ไซค์มานะครับ
ทำไมไม่ขี่มอไซค์ไปบ้านเลย
ฮะ
ไม่ขี่มอไซค์มันกิโลเนี่ยจากนี้ไปบ้านนะ
ก็มันร้อน ฮะ ก็ประมาณ
เขาบอกเขาไม่รู้จักค้าง
ตั้งได้แต่มันร้อนอยู่เลย
มันร้อน
มันร้อน อากาศร้อน
ประมาณกิโลประมาณจากนี้ไปบ้านนะ
อย่าไปสอนไม่ให้ขี่เดี๋ยวมัน
ประมาณ 2-3 ชั่วโมงถึงอ่ะ
ก็ขี่
อุ้ย 2-3 ชั่วโมงขี่มอไซค์ได้
ใช่
ขี่มอไซค์ได้พี่วิออสยังขี่ไปไกลกว่านี้เลย
เออใช่
ไปอุดรไปอะไรเขาก็ยังไปเลย
เรากลับบอกค่อยบอกแล้ว
อืม
ท่านใช่ไหมถึงปันได้ฝันนะฮะ
บ้านวีออสอุดรบ้านแมงทับภูที่ไหน
อุดรเหมือนกัน
แต่ว่าคนละทิศ
เอ้า
อ๋อ
นะ
ฮะ
ขี่ได้นี่
อยู่สีธาตุนะ
ขี่ได้ขี่มอไซค์ไปได้จริงๆอ่ะ2 ชั่วโมงขี่มอไซค์ก็2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้อยู่ ไม่ต้องรอรถโดยสารไง
เป็นคนรักหมา
อันนี้เปลี่ยนที่คุมใหม่แล้วเหรอ
เติม
ปกติสีส้มไม่ใช่เหรอ
ออกเปลี่ยนแล้วเฮ้ยมารอบนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอเท่าเดิมเหรอ
คนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยเนาะเท่าเดิมเลยเนาะ
คนเดิม
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ
ทำไมไม่มีมันเงียบกว่าเดิมไง
10 วัน 10 วัน 20 วันเลยเนาะ
เงียบเงียบ
เป็นไงไปหัดขับรถอีแตนเป็นไงบ้าง
โอ้ยเป็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะ เราจะเริ่มจากพื้นฐานเนาะ
ใช่
คือขับรถอีแตนนี่จะไปออกรถยนต์เหรอ
การจับพง
ใช่
อ่า
จะออกรถยนต์
เอ้า จะออกรถยนต์จริงเหรอ
เพราะว่า
จริง
โอ้โห ดูรุ่นอะไรอยู่เนี่ย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ก็มองอยู่
มองอยู่กระบะ
อืม
ไม่เอากระบะ
เอาเก๋งเหรอ
น่าจะเป็นรถเก๋งเนาะ
โอ้โหแมงทับภูอนาคตจะออกรถนะ FC แต่เบื้องต้นก็ไปเรียนขับรถอีแตนก่อน
ต้องเรียน
มันเหมือนกันเหรอวะเนี่ย
เพราะมันพื้นฐานมันก็เกียร์เหมือนกันนะ
เกียร์เหมือนกัน
ก็เกียร์ ดึกดึกดึกมาเหมือนกันไง
เหมือนกันเกียร์เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ก็ขามันก็เหยียบ
ใช่
เหยียบคลัตช์
คลัตช์
เหมือนกัน
แล้วก็เบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งเนี่ย
โอ
มัน้ก็เหมือน
เหมือนกัน
มันเกียร์
กัน
อีแตนก็เหมือนกัน
ธรรมดา อืมเอออาจจะเหมือนกันอยู่เว้ยไม่เคยขับรถอีแตนเลย
แต่ถ้าไปขี่แล้วจะไปเอาปุ๊บมันไม่ใช่เกียร์นี่นะเป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
ไม่ก็ต้องลองอีกทีก็หัดอีกที
แต่ถ้าเป็นตรงนั้นแล้วออโต้มันก็จะง่าย
อืม
ง่ายมาก
เพราะว่าขับอิดทุกอิดแต่น่ะขับอะไรเป็นแล้วมันก็อะไรจะง่ายกว่า
อืม
แล้วก็เข้าใจอ่ะ
ครับผม
เราเอาก็บ้างไหม เราขึ้นกระบะเลย
ไม่ได้แล้ว เราตาหูตาไม่ไหวขับไม่ได้แล้ว
นี่อยากขับได้นะมันไม่กล้าไม่รู้เป็นไร
แก่แล้ว ไม่กล้าค่ะขอบคุณค่ะคุณอาคม
นั่งอย่างเดียว แผนกนั่งอย่างเดียว
ทีแรกว่าจะขับ ไม่ทีแรกว่าจะหัดอยู่แล้วลูกบอกว่าแม่อายุเยอะแล้วนั่งเฉยๆเหอะอย่าขับเลย
อืม
ก็
ตั้งแต่นั้นก็เลยไม่ได้ขับเลย
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะช่วงเช้านะพออนาช่วงเย็นโอเคเป๊ะเลยจำทุกอย่างได้
จำทุกอย่างได้แล้วเนาะตอนนี้
กับจังหวะออกตัว
ไปออกเลย
โหย
อะไรต่าง
ลาน
รถเก๋งน่ะขับสบาย
ลาน แมงกะพรุลานกว้างขนาดนั้นน่ะ
ๆนะไม่อันนี้อะไรขับออกถนนนะ
เหรอ
ออกถนนแล้ว
นะ
เออ
นึกว่าไปหัดขับอยู่สนามฟุตบอลของโรงเรียน
ก็
ก็นั่นแหละมองไปเป็นลานกว้างขนาดนั้นแหละ
สนามโบราณ
<laughs> ตอนแรกก็ไปหัดสนามฟุตบอลก่อนใช่ไหม
ใช่ตัดสนามฟุตบอลก่อนแล้วก็มาตอนกลับลงมาก็
กว้างๆก่อน อ่า
เอามาถนนเลย
อ่า
มันก็จังหวะดูจังหวะการขับการอะไรเฉยๆ
อืม
อืม
เป็นแล้วเนาะตอนนี้ทำไมไม่เอามาเลย
ลองใจกล้า
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาแบบว่า ไอ้แตนมานะคงจะแบบแปลกกว่าเพื่อนไง
เอามา
เออผมว่าจริงๆน่าจะขับอีแตนมาอยู่นี่นะ
นั่นแหละ
แต่มันโนนมันขึ้นโนนไม่ได้ไงมันเป็นภูขึ้นผาใช่ไหมล่ะ
ได้อีแตนนะอีแตนนะ
โอ้ยบอกนะตัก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 ไหลลงไปด้วยทำไงนะ
ได้อยู่อี
จริง
เออ
แตกนะ
ๆถ้ามันไหลลงไหลลง เนินทำยังไงน่ะ
อีแตกนั่นแหละมันแรง
มันไม่ไหล
อืม
ดี
โอ้โห
เออมัน
ไหล
ก็ใช้เกียร์ต่ำ
นี่นะตะพูก็มาแล้วนะพี่น้องเอ๋ยหายไปหลายวันนะ10 วัน นะกลับมาแล้ว
ก็มาแล้ว
นะประมาณนี้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
โอ้ครบ8 นาทีแล้ว
ฝากกดติดตามแมงทับคู
นี่นะ นะครับผม
Channel และ
เดี๋ยว
TC Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ผมก็จะไปไหว้องค์ปู่แล้วกันนะโอ้ย